ช่อง Podcast Coach A Easy Money BookReview สิบห้า ข้อคิดจากหนังสือ Money Mastery มั่งคั่งทั้งชีวิต หนังสือ Money Mastery ของคุณพอ ภัทรพล ศิลปาจารย์ คุณพอเป็นคนแต่งหนังสือเรื่องของการเงินเป็นนักธุรกิจด้วยนะคะ แล้วก็เอติดตามในส่วนของคุณพอมานานนะคะ ตั้งแต่หนังสือของคุณพอเล่มแรก จนกระทั่งเล่มล่าสุดนะคะ ก็ได้ติดตามแล้วก็มาสรุปให้เพื่อนๆนะคะ ได้เข้าใจว่าได้อะไรบ้างจากหนังสือของคุณพอค่ะ วันนี้มีทั้งหมด สิบห้า ข้อคิดนะคะ จากหนังสือ Money Mastery มั่งคั่งทั้งชีวิต วิถีรวยแบบเศรษฐีที่ทำให้คุณมั่งคั่งทั้งเงิน เวลาสุขภาพ ความมั่งคั่งนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินอย่างเดียว คุณจะต้องมั่งคั่งทั้งเรื่องเวลา สุขภาพ มีเวลาให้ครอบครัว มีสุขภาพที่ดี มีเงิน มีเวลา มีสุขภาพ ถึงจะเรียกว่ามั่งคั่งอย่างแท้จริงค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า wealth ค่ะ wealth คือความมั่งคั่งค่ะ ข้อคิดแรกนะคะ สิบห้า ข้อคิดจากหนังสือ Money Mastery มั่งคั่งทั้งชีวิต หนึ่ง ถ้าอยากได้ผลลัพธ์ของคนส่วนน้อย ห้ามคิด ห้ามทำ เหมือนคนส่วนมากค่ะ ข้อคิดนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับหนังสือหลายเล่มที่เอเคยอ่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ Brian Tracy หรือของคุณปู่ Warren Buffett เองก็พูดแบบนี้ค่ะ ถ้าจะลงทุนอะไรก็ตาม อย่าลงทุนเหมือนคนส่วนมากค่ะ เราจะต้องลงทุนเหมือนคนส่วนน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนที่คิดแบบมั่งคั่งค่ะ คนส่วนมากคนเปอร์เซ็นต์พีระมิดของคนที่ร่ำรวยจะอยู่ด้านบนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์น้อยค่ะ เราจะต้องคิดให้แตกต่างข้อสอง รูปแบบรายได้เป็นตัวกำหนดรูปแบบชีวิตค่ะ แบบรูปแบบรายได้ของเราเป็นแบบไหน ชีวิตของเราเป็นแบบไหน ในหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกเลยค่ะว่าถ้าเราใช้ชีวิตแบบไหนคล้ายๆกับเรื่องของ อี เอส บี ไอ ของหนังสือเรื่องเงินสี่ด้านค่ะ เรื่องนี้นะคะว่ารูปแบบรายได้ของเรามาจากอันไหน ถ้าเราอยู่ฝั่งขวาก็คือฝั่งของคนที่มั่งคั่งร่ำรวยก็คืออยู่ฝั่ง B กับตัว I Business Owner กับ Investor คือ รายได้ของเราอยู่ช่องไหน เราจะกำหนดชีวิตของเราได้ค่ะ ไลฟ์สไตล์ของเราได้ กำหนดรูปแบบชีวิตของเราได้เลย ข้อสาม ถ้าเราต้องการชีวิตที่มั่งคั่ง เราต้องมีอิสรภาพทางการเงินค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีอิสรภาพทางการเงิน ความมั่งคั่งของเราก็จะไม่สมบูรณ์สมดุลค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่มีเวลา เรามีแต่เงินแต่เราไม่มีเวลา ก็ไม่ได้เป็นอิสรภาพทางเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นเราจะต้องวงล้อของชีวิตของเราต้องสมดุลทุกด้านค่ะ ถึงจะเรียกว่าชีวิตที่มั่งคั่ง สี่ เมื่อเรามีเงิน มีเวลา มีสุขภาพ เราก็จะมีความมั่งคั่งทุกด้านของชีวิตอย่างแท้จริงค่ะ เมื่อเรามีเงิน มีเวลา มีสุขภาพ ถึงจะเรียกว่า เราจะใช้ชีวิตอย่างสมดุล วงล้อชีวิตของเราจะสมดุล สมดุลทุกอย่างค่ะ เหมือนกับวงล้อในชีวิตของเราเช่นเดียวกัน สมมติว่า ล้อชีวิตของเราเนี่ยมีทั้งหมดสี่ล้อ จะต้องสมดุลทั้งสี่ล้อค่ะ ถ้าข้างใดแฟบไปข้างหนึ่ง คุณก็ไม่สามารถที่จะวิ่งได้ เช่นเดียวกันค่ะ ความมั่งคั่งของเราก็เช่นเดียวกัน เราก็จะต้องสมดุลทุกอย่าง มีทั้งเงิน มีทั้งเวลา มีทั้งสุขภาพ ถึงจะเรียกว่ามีความมั่งคั่งทุกด้านของชีวิตอย่างแท้จริง ข้อห้า เราจะมีเงินมากขึ้นได้เมื่อมีความรู้ด้านการเงินและความพยายามค่ะ ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องการเงิน เราก็จะถังแตกค่ะ เราก็จะไม่มี เงินค่ะ ดังนั้นเราจะต้องมีความรู้ด้านการเงิน จะต้องศึกษาเรื่องการเงินและอีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของความพยายาม เราจะต้องพยายามให้ถึงที่สุดค่ะ อย่าล้มเลิกก่อนค่ะ ถ้าเราจะทำอะไรก็ตาม ถ้าเราคิดว่า มันจะต้องทำให้เรามั่งคั่ง มีอิสรภาพทางด้านการเงิน ต่อสู้ค่ะ สู้พยายามเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นให้ได้ ข้อหก เงินเปรียบเสมือน ตึกค่ะ ความรู้เปรียบเสมือนเสาเข็มค่ะ ถ้าอยากสร้างตึกสูงๆ ต้องมีเสาเข็ม ที่ลึกและแข็งแรง ถ้าอยากมีเงินเยอะๆ ก็ต้องมีความรู้ด้านการเงินให้มากค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่อยากที่จะ มั่งคั่ง คุณจะต้องสร้างปูเสาเข็มให้แน่นหนาค่ะ คุณจะต้องมีความรู้เรื่องของการเงิน ความรู้เรื่องการเงิน อ่านหนังสือเรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นของคุณพอเอ่ย หรือหนังสือของโค้ชหนุ่ม จักรพงษ์เมธพันธ์ ที่เอเคย เอเคยทำรีวิวให้แล้วนะคะ ศึกษาอ่าน แล้วก็มีในเรื่องของการลงทุนไปศึกษาที่ตลาดหลักทรัพย์ก็ได้นะคะ ตอนนี้มี การเรียนแล้วก็ตอนนี้มีออฟไลน์ด้วยนะคะ สามารถที่จะไปเรียนที่ตลาดหลักทรัพย์ได้เลยนะคะ สำหรับการเรียนรู้ในเรื่องของการเงินค่ะ เจ็ด เวลามีค่ามากกว่าเงิน คุณสามารถหาเงินมากขึ้นได้ แต่คุณไม่สามารถหาเวลาเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลา ไม่เคยรอเรานะคะ แป๊บๆหมดปีเห็นไหมคะ เราวางแผนเมื่อตอนต้นปีนี่ปลายปีอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลามีค่ามากๆค่ะ เราต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าค่ะ ในเรื่องของเวลา คุณสามารถหาเงินมากขึ้นได้ แต่เราไม่สามารถที่จะหาเวลาเพิ่มขึ้นได้ ดังนั้น รักษาเวลาให้คุ้มค่าที่สุด ทำทุกนาทีให้มีคุณค่าค่ะ แปด ความรวยกับความดีไม่เกี่ยวกันค่ะ เงินและความรวยไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนกลายเป็นคนไม่ดีค่ะ เงินแค่ขยายตัวตนของคนนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ บางคนคิดว่าคนรวยต้องเป็นคนที่ไม่ดี ต้องเป็นคนที่เอาเปรียบ จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะ ว่าเราจะมีนิสัยแบบไหน คนรวยสามารถเป็นคนที่ดีได้ เอเห็นคนรวยมากมายนะคะ ที่เป็นคนที่ดีค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจงเป็นคนที่มั่งคั่ง เป็นคนรวยที่ดีค่ะ เก้า เราต้องลงทุนให้ได้ผลตอบแทนเท่าหรือมากกว่าเงินเฟ้อ วิธีนี้เท่านั้นที่จะทำให้เรารอดค่ะ การลงทุนที่ดีที่สุดเราจะต้องดูเงินเฟ้อ ว่าปีนี้เงินเฟ้อของเรา สมมุติว่าปีนี้เงินเฟ้อของเรา สามเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องลงทุนอะไรก็ได้ให้มากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเอาชนะเงินเฟ้อ ไม่งั้นค่าเงินของคุณลดลงแน่นอน อย่างเช่นถ้าคุณไปฝากธนาคาร ไปฝากแบงก์ คุณได้ดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเงินของคุณลดลงแน่นอนค่ะ ต้องทำยังไงก็ได้ให้ เงินของเราตอบแทนมากกว่าเงินเฟ้อค่ะ สิบ คำแนะนำว่าอยากรวยต้องออมอาจจะใช้ได้สมัย สี่สิบห้าสิบ ปีก่อน ตอนนี้ดอกเบี้ยเงินฝากอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ยุคนี้มันไม่มีอีกแล้วค่ะ มันไม่มีเงินฝาก สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นออมอย่างเดียวไม่พอค่ะ เราจะต้องทำให้เงินงอกเงยด้วย เอาไปลงทุน เอาไปต่อยอด ให้ชนะเงินเฟ้อ ให้ชนะเงินที่เรามีค่ะ ทำให้เงินงอกเงยจาก หนึ่ง ล้าน เป็น สอง ล้าน เป็น สิบ ล้าน เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงจะ ถึงจะดีค่ะ ออมอย่างเดียวไม่พอค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปออมผิดที่ เราไปออมที่แบงค์ที่ได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเงินของคุณลดลงแน่นอน ข้อ สิบเอ็ด ยิ่งออม เรายิ่งจนลงเรื่อยๆ เพราะดอกเบี้ยได้จากเงินออม ไม่สามารถทำให้เราชนะเงินเฟ้อได้ค่ะ เมื่อข้อที่สิบนะคะ เรื่องของการออมใช่ไหมคะ ข้อนี้ยิ่งออมยิ่งทำให้เราจน ถ้าเราออมผิดที่ เราลงทุนผิดที่ เราจะต้อง ใช้เรื่องของการลงทุนให้เอาชนะเงินเฟ้อ ออม อย่างเดียว ไปแบงก์ออมอย่างเดียว ทำให้ดอกเบี้ยของเรา ไม่สามารถที่จะชนะเงินเฟ้อได้ค่ะ สิบสอง ถ้ามีความรู้ด้านการเงินการลงทุน ไม่ใช่แค่ทำให้เรามั่งคั่งเท่านั้น แต่เราจะได้สิ่งที่มีค่ากลับคืนมา นั่นคือเวลา เวลาที่เราสามารถทำสิ่งที่ชอบ และดูแลคนที่เรารักได้ค่ะ ถึงจะเรียกว่ามีความมั่งคั่งทั้งชีวิตค่ะ สิบสาม เงินอาจไม่ได้สำคัญที่สุดในชีวิต แต่ทุกอย่างที่สำคัญในชีวิตล้วนใช้เงินทั้งนั้นเลยค่ะ จริงไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะสุขสบาย เราอยากจะให้ครอบครัวเรามีความสุข มันต้องใช้เงิน ดังนั้นคุณก็จะต้องใช้ชีวิตอย่างสมดุล คุณก็จะต้องมีความมั่งคั่งค่ะ ไม่ได้สำคัญทุกอย่าง แต่เงินสามารถบันดาลสุขได้
สิบสี่
คนที่ประสบความสำเร็จจะมีความอดทน อดเปรี้ยวไว้กินหวานได้ การลงทุนก็เช่นเดียวกันค่ะ จะต้องรอคอย จะต้องรู้จังหวะค่ะ เราจะต้องรอคอยความสำเร็จให้ได้ค่ะ ข้อ สิบห้า คนส่วนใหญ่ไม่มีเงินและเวลาที่มากพอ จึงต้องทนใช้ชีวิตเพื่อทำงานและหาเงินเลี้ยงชีพ จนไม่เหลือเวลาทำสิ่งที่ต้องการอย่างแท้จริง ความรู้ด้านการเงินจึงสำคัญมากๆค่ะ คนส่วนใหญ่ที่ไม่มีเงินและเวลาที่มากพอ เพราะเขาไม่มีความรู้เรื่องของการเงินด้วย เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำอะไร เขาจะต้องใช้ชีวิตแบบไหน เขาก็ใช้ชีวิตรูทีนตามปกติ นะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากมั่งคั่งร่ำรวย เราต้องเรียนรู้เรื่องของการเงิน เราจะต้องเรียนรู้เรื่องของการลงทุน ต่อยอดเงินยังไง ทำยังไงนะคะ และนี่นะคะคือ สิบห้า ข้อคิดจากหนังสือ Money Mastery มั่งคั่งทั้งชีวิตค่ะ ใครที่อยากได้หนังสือนะคะ ก็ไปกดลิงก์ได้เลยนะคะ ไปกดตามนี้ได้เลยนะคะ ที่หนังสือนะคะ แล้วก็ใครที่อยากอ่านหนังสือ การลงทุนกับตัวเองที่ดีที่สุดก็คือการอ่านหนังสือค่ะ การอ่านหนังสือทำให้เรามีความรู้ นอกจากอันนี้คือข้อคิดที่เอให้นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณไปอ่านเอง อาจจะได้มากกว่า สิบห้า ข้อก็ได้ค่ะ ดังนั้นลงทุนกับตัวเองนะคะ อ่านหนังสือกันค่ะ อ่านหนังสือเรื่องของการเงิน มีความรู้การเงินให้มากๆค่ะ เป็นฐานที่มั่นคง ทำให้คุณมีความมั่งคั่งทางชีวิตแน่นอนค่ะ ช่องของโค้ชเอนะคะ ก็จะเอาบทความดีๆ แง่คิดดีๆ รีวิวหนังสือเรื่องของการเงินนะคะ อัปเดตในเรื่องของการเงินมาฝากกันไว้ในทุกๆวันนะคะ สำหรับช่องของโค้ชเอ สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ชเอ Easy Money